สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมหาผลรวมตัวเลขกันค่ะ การหาผลรวมของตัวเลขที่ป้อนเข้าไปทางคีย์บอร์ดนะคะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำค่ะ จากอัลกอริทึมนะคะนักเรียนจะพบว่า ถ้าต้องการหาผลรวมของตัวเลขสิบจำนวนค่ะ จะต้องวนซ้ำสิบครั้ง โดยมีตัวแปรสำหรับการนับการวนซ้ำค่ะ แต่สำหรับการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะคะ จะมีคำสั่งวนซ้ำที่กำหนดจำนวนครั้งของการวนซ้ำได้ จึงสามารถนำมาใช้สำหรับทำซ้ำตามจำนวนครั้งที่กำหนดได้ทันที ดังนั้นนะคะ โปรแกรมจึงประกาศตัวแปรเพียงสองตัวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเขียนโปรแกรมหาผลรวมของตัวเลขนะคะ เราก็ประกาศตัวแปรมาสองตัวค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวแปร x นะคะสำหรับเก็บค่าตัวเลขที่ป้อนเข้าไป ต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวแปร sum สำหรับเก็บค่าผลรวมของตัวเลขค่ะ เรามาดูอัลกอริทึมกันนะคะ อัลกอริทึมแบบผังงานก็จะเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นทำอะไร เริ่มต้นกำหนดก่อนเลยค่ะกำหนดให้ตัวแปร x นะคะ เท่ากับศูนย์และตัวแปร sum ค่ะ เท่ากับศูนย์ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรับข้อมูลเก็บในตัวแปร x ค่ะ แล้วก็มาทำการคำนวณนะคะ คำนวณโดยให้ sum เนี่ยเท่ากับ sum บวก x ค่ะ การตัดสินใจนะคะ ก็จะตัดสินใจว่าครบสิบรอบหรือยัง ถ้าครบแล้วนะคะ ก็จบการทำงานค่ะ ก็คือในกรณีที่เป็นจริงใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่จริงค่ะ ก็จะให้วนซ้ำกลับไปค่ะ เพื่อที่จะไปรับข้อมูลใหม่นะคะ ค่ะทำไมต้องครบสิบรอบ เพราะว่าเราต้องการ วนซ้ำสิบครั้ง และหาผลรวมจำนวนสิบจำนวนค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ค่าตัวเลขหนึ่งค่าเข้าไปค่ะ ตัวเลขที่หนึ่ง อ่ะ ก็จะทำการ นับค่านะคะ หาผลรวมค่ะ และเราก็จะทำการ ต่อไปนะคะ ใส่ตัวเลขที่สองก็จะทำการหาผลรวมจำนวนที่สองค่ะ ถ้าทำครบสิบรอบก็จะให้จบการทำงานค่ะ อ่ะ เรามาดูการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะคะ เราจะเริ่มเมื่อคลิกธงเขียวค่ะ ตั้งค่า x เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราต้องประกาศตัวแปร x ก่อนนะคะ ตั้งค่า sum เป็นศูนย์ค่ะ ตามที่อัลกอริทึมกำหนดนะคะ เมื่อเราตั้งค่าเราได้ตัวแปรแล้ว ต่อไปค่ะ เราจะต้องมีการถามให้ป้อนค่าตัวเลขและรอค่ะ ทำไมต้องถาม เพราะว่าถ้าเราไม่มีการถามค่ะ จะไม่มีการให้เราพิมพ์คำตอบใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้บล็อกคำสั่งถาม ป้อนค่าตัวเลขและรอค่ะ เมื่อเราถามเสร็จแล้วตั้งค่า x เป็นคำตอบ นั่นก็คือให้การถามของเราใส่คำตอบลงไปในค่า x นะคะ ต่อไปค่ะ เราตั้งค่า sum เป็น sum บวกกับ x เพราะว่าตรงนี้นะคะ การคำนวณก็คือ sum บวกกับ x นั่นเองค่ะ แล้วเราจะให้พูดว่าผลรวมของตัวเลขคือ คืออะไรคะ เป็นเวลา สอง วิก็จะพูด sum ค่ะ เพราะว่า sum มาจาก sum บวก x นะคะ แล้วเราก็นำการตัดสินใจว่าทำซ้ำ สิบ ครั้งหรือครบ สิบ รอบเนี่ย มาใส่ตรงบล็อกตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้โปรแกรมรู้ว่า เมื่อเราคลิกธงเขียวเราตั้งค่าตัวแปร สอง ตัวค่ะ เป็นศูนย์ไว้ แล้วเราเนี่ยต้องการทำซ้ำ สิบ ครั้งด้วยการให้เรามีการป้อนข้อมูล หรือโปรแกรมจะรับข้อมูล เข้าไปเก็บในค่า x เพราะเราตั้งค่า x เป็นคำตอบใช่ไหมคะ มีการถาม เราป้อนข้อมูลเข้าไป ค่า x ค่ะ ก็จะรับคำตอบจากเรา ต่อไปค่ะ ตั้งการประมวลผลว่า ตั้งค่า sum ให้เป็น sum บวกกับ x นะคะ ตามอัลกอริทึมนี้เลยค่ะ แล้วเราจะได้คำตอบออกมาว่าผลรวมของตัวเลขคือเท่าไหร่ แล้วเราก็ให้พูด sum sum นั้นก็มาจาก sum เท่ากับ sum บวก x นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการเขียนโปรแกรมจริงๆนะคะในเว็บไซต์ นักเรียนก็เข้าเว็บไซต์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้าด้วยเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ แล้วนักเรียนก็ไปกดจุดสามจุดตั้งค่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ หมุนโทรศัพท์เป็นแนวนอนค่ะ จะสามารถเขียนโปรแกรมได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมค่ะ ทำการเข้าระบบด้วย username password ที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วนักเรียนก็มาเริ่มเขียนโปรแกรมค่ะ อันดับแรกค่ะ นักเรียนไปที่กลุ่มคำสั่งของเหตุการณ์ เราจะเริ่มจากเมื่อคลิกธงเขียว อ่า เมื่อคลิกธงเขียวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ไปประกาศตัวแปรค่ะ เราต้องการตัวแปรสองตัว เพราะฉะนั้นสร้างตัวแปรนะคะ สองตัวเลยค่ะ ตัวแปร x หนึ่งตัวค่ะ เราก็สร้าง อ่า ได้ตัวแปร x แล้วนะคะ ต่อไปสร้างตัวแปร sum ค่ะ ค่ะ ได้ตัวแปร x ตัวแปร sum นะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ อัลกอริทึมบอกว่าให้เราเนี่ยกำหนดค่า x กับค่า sum ไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตั้งค่าค่ะ ตั้งค่า x เป็น ศูนย์ ค่ะ ตามอัลกอริทึมนะคะ ต่อไปค่ะ ตั้งค่า sum เป็น ศูนย์ เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราทำการถามเพื่อที่จะป้อนตัวเลขนะคะ เราก็จะไปที่ตัวจับค่ะ ถามคุณชื่ออะไรและรอ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เราจะถามว่าป้อนค่าตัวเลขค่ะ ป้อนค่าตัวเลขและรอนะคะ ต่อไปค่ะเราจะตั้งค่า x นะคะเป็นคำตอบ เพราะว่า เมื่อตัวเลขใส่เข้าไปนะคะ รับข้อมูลเข้าไปเก็บในค่า x ใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องถามและตั้งค่า x เป็นคำตอบนั่นเองค่ะ โดยที่คำตอบตรงนี้นะคะ เราจะต้องไปลากบล็อกในกลุ่มคำสั่งของตรวจจับนะคะ ก็นำคำตอบที่เรามีการใส่ข้อมูลลงไปค่ะ เพราะเขารับค่าข้อมูลจากเรา เราใส่ข้อมูลลงไป ข้อมูลที่เราใส่ไปจะไปเป็นคำตอบในตัวแปร x นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะตั้งค่าให้ sum เนี่ยทำการคำนวณค่ะ อ่ะ เราจะตั้งค่านะคะว่าตัวแปร sum เนี่ยจะต้องทำการคำนวณว่า sum บวกกับ x ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปที่ตัวดำเนินการค่ะ นักเรียนก็ไปเลือกบล็อกคำสั่งที่เป็นบวกค่ะ เอามาไว้ด้านนอกก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกในการใส่ข้อมูลค่ะ นักเรียนก็ไปที่บล็อกคำสั่งตัวแปร เราจะนำ sum บวกกับ x นั่นเองค่ะ อ่ะ นักเรียนต้องลากตรงกลางนะคะ นักเรียนก็นำมาเติม ตั้งค่า sum เป็น sum บวก x ใช่ไหมคะ นี่คือการคำนวณตามอัลกอริทึมที่เราเขียนมานะคะ ต่อไปค่ะ จะต้องมีการตัดสินใจว่าทำซ้ำสิบครั้ง เราก็ไปที่บล็อกคำสั่งควบคุมค่ะ แล้วทำซ้ำนะคะ สิบครั้ง เราก็นำไปต่อค่ะ จากบล็อกตั้งค่านะคะ ก็จะครอบคลุมแบบนี้ อ่ะ คือให้ทำการมีการใส่ตัวเลขเข้าไป ทำการคำนวณ แล้วก็หาผลรวมนะคะ ออกมาโดยการทำซ้ำสิบครั้ง สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะไปที่บล็อกคำสั่งรูปลักษณ์นะคะ เพื่อให้พูดค่ะ อ่ะ เราจะพูดว่า ผลรวมของตัวเลขคือ เป็นเวลาสองวินะคะ ผลรวมของตัวเลขคือเป็นเวลาสองวิ และเราจะให้เขาพูดเป็นค่าของ sum นะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมนะคะ ต้องไปตัวแปรแล้วก็ไปนำตัวแปร sum มาค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัว sprite นะคะ ก็จะพูดค่าที่ได้จาก sum sum ก็จะมาจากการคำนวณจาก sum บวก x นะคะ x มาจากไหน x ก็เป็นตัวแปรที่เราตั้งไว้ว่าเริ่มจากศูนย์นะคะ แต่ว่า x นะคะ จะได้คำตอบจากตัวเรา เราใส่ค่าอะไรเดี๋ยว x นะคะ จะไปทำการคำนวณกับ sum แล้วก็พูดออกมานะคะ อันนี้ค่ะ โปรแกรมของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ ที่เราเขียนโปรแกรมค่ะ เขียนตามอัลกอริทึมที่สร้างอัลกอริทึมไว้ว่าต้องทำอะไรบ้าง นักเรียนก็ลำดับความคิดตามอัลกอริทึมก่อนเลยนะคะ